ได้วันศุกร์นะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวฉันให้แฟนฉันมารับ แกผ้ามันยังไม่ได้ซักเลย
นุ่น แกใช้น้ำหอมกลิ่น Midnight Spell ด้วยเหรอ
เปล่านะฉันไม่ได้ฉีดน้ำหอมอะ
หรอ แล้วแฟนแกอะ
น็อตก็มีฉีดอยู่นะแต่ฉันไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร
แต่เนี่ยมันกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนะเว้ย โดยเฉพาะสาวๆ พวกนักศึกษาชอบใช้ ฉันขอย้ำเลยนะ ว่ากลิ่นเนี้ย เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่ใช้ นี่ไงรอยลิปสติก เหมือนจะพยายามขยี้ให้รอยมันหายไปด้วยนะเนี่ย
นี่ แกจะบอกว่า
แกไปสืบสวนแฟนแกได้เลยนุ่น แฟนแกมีผู้หญิงคนอื่นชัวร์ฉันฟันธง
ไอ้น็อต
อ้าวไอ้น็อตไปฟาดกับหมาที่ไหนมา
โดนคนปากหมาสร้างเรื่องมาดิครับ ไอ้พึ่งแกจะยุ่งเรื่องคนอื่นมากเกินไปแล้วนะ นี่มันเรื่องผัวเมียนะแกจะมายุ่งทำไม
ก็ถ้าแกซื่อสัตย์กับแฟนอะแกจะโดนแบบนี้ไหมล่ะ
แกเป็นแม่ค้าซักรีดหรือสายลับเนี่ยยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ไอ้น็อต แกจะโทษคนอื่นได้ไงคิดจะโทษตัวเองบ้างไหมฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอโทษครับจะไม่ทำอีกแล้ว
ที่ฉันบอกอะเพราะว่านุ่นเป็นเพื่อนสนิทฉันและฉันไม่อยากให้เพื่อนโดนสวมเขา
แกก็แต่งงานแล้วยังทำตัวเจ้าชู้อยู่ได้น็อตเอ้ย
แต่ไอ้พึ่งมันก็เกินไปนะ ทำให้ครอบครัวก็แตกแยกหลายครั้งแล้วนะแก
ใช่ไหมครับลุงแกเองก็ดีมากมั้ง
จริงคนดีๆเขาไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านหรอก
นี่ พวกผู้ชายนี่มันยังไงเนี่ยเห็นอยู่ว่าผิดยังจะเข้าข้างกันอีก
พึ่งมันก็ช่วยเพื่อนมันฉันเห็นด้วยกับพึ่งนะ
แต่พวกผู้หญิงก็เข้าข้างกันเหมือนกันนั่นแหละ
แกไม่ต้องพูดมากเลยน็อตกลับร้านไปเลยไป ไปสิ
โอ๊ยโอ๊ย เจ็บ
เอาโล่ไปเลยจอมสารแหน่ประจำหมู่บ้าน
อ้าวลง กินกับสาหร่ายจาบันเข้ากันสุดๆ สั่งเพิ่มดีกว่า ตอนนี้มีโปรซื้อ2แถม1ด้วย ร้อย ไหนปีใหม่บอกว่าไอไปต่างจังหวัดไง ทำไมมีรองเท้าผู้ชายอยู่หน้าบ้านอะ แล้วปีใหม่จะพาใครมา แบบนี้สินะ ถึงว่าได้เข้าค่ายน็อตมันอะ
นี่แกเห็นกับตาเลยเหรอ
ใช่ป้า เสียดายมากเลยอะฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไม่ทัน
หน่อยอีแก่แก่ขนาดนี้แล้วยังไม่เจียมตัว กลับมาแกโดนแน่สากอยู่ไหน
เอ้ยประโยคประโยคใจเย็นก่อน ฉันว่านะ เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาดีกว่า อย่างน้อยจะได้มีหลักฐานให้ดิ้นไม่หลุดไง หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากัน
แล้วจะทำยังไงฉันใจร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูช่วยป้าเอง
ต้องขอบใจแกมากเลยนะพึ่ง ตั้งแต่ถูกจับได้น็อตมันก็ไม่กล้าออกนอกลู่นอกทางอีกเลย
ไม่รู้ว่ามันแค่เนียนขึ้นหรือเปล่านะ แกก็ลองจับตาดูมันดีๆล่ะ
โยก เห็นยายหน่องบ่นๆว่าอยากกินแกงเนื้อ
แต่ยายหนองไม่กินเนื้อนะ
ฉันยังพูดไม่จบ แกงเนื้อปลา
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งข้าวก่อนนะ
ลูกค้าคนพิเศษเหรอเนาะ ต้องขับรถเก๋งไปส่ง ข้าวกล่องราคาไม่ถึง100
ฉันน่ะแก่แล้วขับมอเตอร์ไซค์มันอันตรายไปก่อนนะ
ฉันว่านะ ใครได้แกเป็นแฟนคงหนักใจแน่เลย สืบเก่งขนาดเนี้ย
แก ฉันไปทำธุระก่อนนะ
เอ้า กินข้าวอยู่ดีๆ รีบไปไหนของมันเนี่ย
พึ่งมันไปทำภารกิจน่ะ นวลป้าฝากร้านหน่อยนะ
ป้า ห้องนั้นเลยนะ แต่ว่าป้าต้องเข้าไปคนเดียวนะ ฉันติดลูกค้าต้องรีบกลับ
โอเค ขอบใจมากนะ
ทรายอยากกินแกงเนื้อ
เอาไว้มื้อหน้านะ
ไอ้แก
ยก
อย่าทำพ่อนะคะ
พ่อ
เออใช่ ขอโทษนะหยก ถึงเวลาที่จะต้องบอกความจริงกับเธอแล้ว จริงๆแล้วทรายคือลูกสาวของฉัน ฉันทิ้งเขากับแม่ไป เพื่อมาคบกับหยกตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้แม่ของหนูเสียไปแล้ว พ่อก็เลยกลับมาดูแล
ฉันรู้สึกผิด เลยรีบกลับมาทำหน้าที่พ่อ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
นี่เธอเป็นลูกของเอกจริงๆเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าเธอจะให้อภัยฉันได้ไหม ที่ปกปิดเธอมาตลอด แต่ฉันคงปิดมันไม่ได้แล้ว
แต่เธอก็โตขนาดนี้แล้วยังต้องให้ป้อนข้าวอีกเหรอ
ลูกไม่ค่อยแข็งแรงกล้ามเนื้อบางส่วนอ่อนแรง
ทรายขอโทษนะพ่อ ต่อไปพ่อไม่ต้องมาดูแลทรายแล้วก็ได้ ทรายเองก็โตแล้ว
พูดแค่นี้คิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ
นี่คือรูปที่ฉันถ่ายกับทรายตอนเด็กๆ
เธอเป็นลูกของเอกจริงๆสินะ ไหนเธอบอกเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงไง
ก็ฉันมาช่วยดูแลจนลูกดีขึ้นนี่ไง
ขอบคุณค่ะพ่อ พรุ่งนี้หนูน่าจะตักข้าวกินเองได้แล้ว
หมูนี่อยู่ติดบ้านนะแกอ่ะ
ก็นุ่นมันให้ผมวันละ100เองจะออกไปไหนได้อะ
ก็สมควรแล้วแหละอยากนอกลู่นอกทางดีนัก
ทราย ต่อไปถ้าหิวก็มากินที่นี่ได้เลยนะ
ได้ค่ะพี่ พ่อเอก
งั้นเดี๋ยวพ่อไปซื้อของก่อนนะ
แล้วก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่ไหนมาล่ะ
แม่หนูเสียไปเมื่อ4 ปีที่แล้ว ชีวิตลำบากมาก ตอนแรกก็ไม่กล้ามาหาพ่อ ตอนมาเจอพ่อแรกๆ พ่อก็ไม่อยากให้ใครรู้เลย เพราะว่ากลัวแม่ยกอุ้ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรถ้าหนูอยากเรียกแม่ก็เรียกได้นะ แล้วพ่อเคยแอบไปหาบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะแต่ไม่บ่อย พ่อเคยซื้อ iPhone 12 ให้ตอนหนูขึ้นม.4 หนูดีใจมากเลยค่ะ แต่หนูไม่เคยโทรหาพ่อเลยสักครั้ง ได้แต่รอพ่อมาหาอย่างเดียว
ชีวิตที่ขาดพ่อคงเหงามากสินะ
ใช่ค่ะ ตอนหนูจบม.6 พ่อพาไปดูคอนเสิร์ตวง Four Men Up มันเป็นช่วงเวลาที่หนูได้อยู่กับพ่อนานที่สุด แต่มันก็ไม่กี่ครั้งที่หนูได้มีความสุขแบบนั้น
แล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วล่ะลูก
อายุ 25 ปีแล้วค่ะ งั้นหนูกลับก่อนนะคะ ต้องไปเตรียมเอกสารสมัครงานพรุ่งนี้ ไม่อยากขอเงินพ่อแล้ว
จ้ะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณนะคะแม่หยก
มันโกหก อันดับแรกเลยนะ iPhone 12 อ่ะออกเมื่อปี 2020 ซึ่งมันก็คือ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นมันม.4 ก็น่าจะอายุประมาณ 16 มัน 8 ปีแล้วป้า หนูอะสาวกสตีฟ จ็อบส์มันมั่วแน่ๆ
ใจเย็นๆทรายอาจจะจำปีผิดก็ได้
ป้าอย่าไปเชื่อนะ วง Four Men Up อะออกซิงเกิลแรกเมื่อ 2 ปีก่อน มันจะไปดูตอนม.6 ได้ยังไง ถ้าป้ายังเชื่ออีกอะรอบหน้าก็ระวังเสร็จพวกสแกมเมอร์นะจ๊ะ
งั้นตอนที่มันเผลอเรียกพี่เอก
ป้าอยากรู้ความจริงไหมล่ะคะ ป่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดู มา
ทรายไปก่อนนะคะแม่
ไหนบอกว่าแม่ตายไปแล้วไง มันมีแม่กี่คนวะ ป้าคะ
เธอรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม เขาเป็นสามีฉัน
เธอคือ
ใช่ ฉันคือ
หยกใช่ไหม จำฉันได้ไหม ฉันพาไง เราเคยเจอกันที่งานแต่งลูกลุงกีดอ่ะ
ลุงกิจ ลุงกิจไหนวะ
ก็ลุงกิจที่เคยเป็นอบต.เมื่อ6 ปีก่อนไง
คุ้นๆนะ พอจำได้ละมั้ง
วันนั้นเธอใส่ชุดผ้าไหมสีแดงสวยมากๆเด่นที่สุดในงานเลยล่ะ
ก็ว่าไป จริงเหรอ ถึงจะจำไม่ค่อยได้แต่ก็เข้าใจอ่ะเนาะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานสวยขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
ใช่ใช่6 ปีแล้วเนาะ
มันเรื่องบ้าอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ฉันแค่มาตามผัวฉันมันคงเพ่นไปแล้วมั้งไปเจอกันใหม่นะ
โอ้ยป้าป้าป้า นี่ป้ารู้จักเขาจริงๆเหรอ
ก็คุ้นๆนะมันตั้ง6 ปีแล้วนี่
แล้วสรุปว่าป้ารู้จักสามีป้าหยกเขาไหมคะ
อ๋อพี่เอกเหรอไม่เคยเห็นหน้านะเพิ่งรู้ว่าเป็นสามีหยกเขา
อ๋อโอเคไม่รู้จัก เดี๋ยวนะ เรารู้จักชื่อได้ไงอะ
เออนั่นดิ รู้จักชื่อผัวฉันได้ไงอ่ะ
ก็ตอนเอารูปให้ดูอ่ะ เธอบอกชื่อด้วยไงว่าพี่เอก
อ่ะ ทรายมันฝากเอาข้าวมาให้ มันบอกจะไปเที่ยวกับแฟนต่อ
สายไหนฉันไม่รู้จัก
ฮันนะเล่นมุกอะไรอยู่ครับเนี่ยจำลูกสาวตัวเองไม่ได้ไง เอ้า
โหไอ้นิวแกนี่มาได้จังหวะพอดีเลยนะ
นั่นไง
นางนี่มันตอน
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
คนนี้ใช่ไหมแฟนลูกมันอะ
คนนี้แหละ
เห็นไหมป้า บอกแล้วว่าภาพนี้มาจาก AI
นี่มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นหนูนะหนูเลิกไปแล้วไม่มานั่งให้โอกาสแบบนี้หรอก
ป้าครับกะเพราหมูกรอบ2ครับ
ป้าจะขยายกิจการเหรอ เห็นเปิดสาขาอยู่หน้าร้านด้วย
ฉันให้มันทำงานใช้หนี้ทรัพย์สินที่มันมีอยู่นะฉันยึดหมดเลย ให้มันนั่งขอทานอยู่อย่างนี้แหละแบ่งให้มันใช้วันละ20จะได้ไม่ต้องนอกลู่นอกทางอีก
ไอ้น็อตช่วยทำบุญทำทานให้คนแก่น่าสงสารหน่อยสิ
โหยลุง เมียผมไปใช้วันละ100เอง เจ้าที่ไหนมาทำบุญทำทานกับลุงอะ
ไม่ช่วยลุงเขาหน่อยเหรอ ที่ผ่านมาเขาเข้าข้างแกนะ
เรื่องนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะครับลุง
ถ้าแกสร้างเรื่องอีก ฉันจะทำให้แกได้มานั่งข้างลุงเอก
ไม่แล้วจ้าเมียจ๋า ไม่ทำแล้วจ้า